ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่ผมคุณดั้มซิ่งครับ วันนี้บ่าวหัวลากสองสีไปลากหางโรเบิร์ตครับ ไปเอาหางที่ ช.ธนพัฒน์ครับ ใกล้นะครับ วันนี้ใกล้ ใกล้ แล้วก็เนี่ยไปเอาหางนู้นต่อเดียว แล้วก็ขายพร้อมหาง หางโรเบิร์ต เดี๋ยวจะแจ้งราคาให้ทราบนะครับต่อเดียว เดี๋ยวผมไปเอาหางก่อน เดี๋ยวไปเอาหางโรเบิร์ตหางใหม่กันนะครับ แล้วก็จะบอกขายราคาอีกทีว่าราคาไหนครับ ไปโรงงาน ช.ธนพัฒน์ครับ ราคาไม่บอกเลยว่าราคาไม่ถึง 800,000 นะครับ ถ้าว่าเป็นสิบล้อก็ราคาสิบล้อครับ ราคาสิบล้อสองสีครับ ราคาหัวเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นสิบล้อดำก็ราคาหัวเดียวของ 204 ราคาไม่ข้ามเลข 800,000 นะครับ ราคา พร้อมจัดไฟแนนซ์ได้หมดครับทีนี้ หัว 204 ครับ 204 หัวขาว หัวแรกเลยครับ เหลือง กัสซี่ กัสซี่ จะพาแลหางครับ หางเหี่ยวอะไรไม่รู้ หัวหางคันนี้ประมาณราคา 700,000 750,000 ครับ 750,000 ต่อรอง หัวหางนะครับ 750,000 ต่อรอง หัวพร้อมหาง ราคา 750,000 ต่อรองครับ ชุดนี้ ห้างใจอันทุกวันนะครับใจอันอยู่ปกติ750,000ต่อรองนะครับ อย่างกัดเรียบ รถใจอันทุกวันไม่มีปัญหาเลยนะครับพาไปหลักได้บายบายเลย งบน้อยครับงบน้อยต้นน้อย งบน้อยต้นน้อย อยากมีรถนาตะมันครับ หลักจาง ตะมันจาง ตัวแม่ไม่มีปัญหาเลยนะครับตะมัน ห้างก็ไม่มีปัญหาเลย รายละเอียดก็ตัวมาผมแล้วก็ถ้าว่ามันเพื่อก็ คุยกันได้ครับรายละเอียด ต่อครับต่อ โอ้เนี่ยโคตร ตรงที่ตัวเล็กนะครับ โคตรไว204ตัวแรกครับ ตัวแรกเลยครับตอนนี้มันเป็นเดิมมันจะเป็นวัวเก้านะครับ วัวห้างราคา750,000นะครับ750,000ต่อรอง เบอร์โทรกัดรุ่นกัดรอง672งาน168ครับ เบอร์โทร ที่ผมว่าเตรียมมั่งไป หลักไปกู้ครับอยากเตรียมไม่ได้ที่ ไปหลักไปกู้ เดี๋ยวปิดตัวน้อยๆก่อน ตามไม่ใช่ละ ซองไรเซ่เดิมๆครับซองไรเซ่เดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิม เดิมๆไม่ต่างกันครับ ยกเว้นจ็อกก็กี้เดียว โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ